วิทยาลัยเทคนิคสมุทรปราการ เป็นวิทยาลัยแห่งการเรียนรู้ที่ใช้ระบบบริหารจัดการที่ทันสมัย เน้นหลักธรรมาภิบาล ในการผลิตนักเรียนนักศึกษาด้านอาชีวศึกษา จนถึงระดับปริญญาตรี ให้มีคุณธรรมและมีคุณภาพ ตามมาตรฐานอาชีวศึกษา เพื่อตอบสนองต่อความต้องการของภาคธุรกิจ ชุมชน และการพัฒนาของประเทศ ด้วยหลักปรัชญาที่ว่า ทักษะเยี่ยม เพียรคุณธรรม ล้ำเลิศวิชา ใช้เวลาให้เกิดคุณ วิทยาลัยเทคนิคสมุทรปราการ จัดการเรียนการสอนใน2ระดับได้แก่ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือ ปวช และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือ ปวส โดยมีหลากหลายสาขาวิชาให้นักเรียนนักศึกษาได้เลือกตามความถนัดของแต่ละบุคคล ไม่เพียงแค่เรื่องการเรียนการสอนที่มีความน่าสนใจเพียงเท่านั้น วิทยาลัยเทคนิคสมุทรปราการ ยังมีผลงานที่สร้างชื่อเสียงให้กับวิทยาลัยได้อย่างน่าภาคภูมิใจอีกมากมาย อาทิ เป็นสถานศึกษารางวัลพระราชทาน ประจำปี 2553 นายนรุชชัยสมใจ นักศึกษาระดับชั้น ปวส ได้รับรางวัลเยาวชนดีเด่นแห่งชาติครั้งที่ 25 ประจำปี 2553นายธวัชชัยพันชัยทิพย์ นักศึกษาระดับชั้น ปวส สาขางานออกแบบและเขียนแบบการผลิต ได้รับรางวัลเหรียญทองระดับอาเซียน ประเภทการแข่งขันออกแบบ และเขียนแบบเครื่องกลด้วยคอมพิวเตอร์ ประจำปี 2553 นอกจากนั้นทางวิทยาลัยยังส่งเสริมให้ผู้เรียนได้ฝึกพัฒนาฝีมือเพื่อให้เกิดความชำนาญ กับกิจกรรมที่วิทยาลัยได้จัดเตรียมไว้อย่างมากมายและทั้งหมดนี้คือวิทยาลัยเทคนิคสมุทรปราการ วิทยาลัยที่มีความตั้งใจ ผลิตและพัฒนากำลังคนด้านอาชีวศึกษา ให้มีความรู้ความสามารถ ความชำนาญในวิชาชีพ มีคุณภาพตามมาตรฐานสากล เพื่อตอบสนองความต้องการของภาคธุรกิจ เรียนอาชีวะดี เรียนฟรี 15 ปี ระหว่างเรียนมีเงินใช้ จบแล้วมีงานทำ